แตงกวา 41 มื้อนับจากมื้อลงกล่องเด้อค่ะ 41 มื้อถ้านับจากมื้อเพาะเมล็ดก็55
อ่ะ
วันเนาะ
นี่ก็ยังมีหน่วย้
โอ
นั่นหน่วยงามเนาะอุ้ย
แมน
หลายแห้ง อันนี้ก็น้อง <laughs> ดึงบ่
<laughs> อย่าน้ำมันไหมโอ้มันดึงง่ายอยู่แต่ดึงผิด
บ่มีแห้งดึงหน่วย ดึงผีสูตรเป็นบ่
เออ
ปกติหน่วยเพิ่นก็สิมีให้เก็บเรื่อยๆเนาะน้องเฟิร์นเนาะ
แมนจ้ะ
เพราะว่าเฮาเก็บซุมื้อเลย เก็บส่งแม่ค้าทุกวันเลย
จ้ะนี่ เห็นบ่ มันก็ยังมีดอกอยู่
แม่นค่ะดอกเพิ่นก็ยังออกอยู่แต่ว่ามันบ่หลายคือช่วงแรกๆที่เฮาเก็บหน่วยเนาะ
นี่ แมนค่ะ
เนี่ยเห็นบ่ นี่หน่วยน้อยๆเพิ่นก็มีได้น้องเฟิร์นนี่เห็นบ่
เอ้ย
นี่เป็นพวงอยู่ <laughs> เบิ่งต้นเดียวเด้อสิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันหลายปานใด
เด็ดจาก เออ
เนี่ย นี่10หน่วยละมั้ง1 2 3 4 5
2 4 6 8 10เออเป๊ะ
10หน่วยเห็นบ่ค่ะ
มีอีกไหม
ขนาดถึกน้ำฝนซุมื้อเนาะน้องเฟิร์นเนาะ
แมนจ้ะอันนี้ค่ะปลูกกลางแจ้งเลยปลูกกลางแจ้งกลางแดดร้อยฝนร้อยเนาะ
แม่นเพราะว่าเป็นหยังอ่ะเพราะว่าต้นบักแตงมันต้องได้แสงลอยเนาะน้องเฟิร์นเนาะ
แมนค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันบ่ได้แสงหน่วยมันสิโลนเนาะ
ยัง ใช่หน่วยมันสิบ่จับหน่วย
ดอก แต่ว่าใบเพิ่นก็หนาเนาะน้องเฟิร์นเนาะ
ใบหนาแบบนี้เราก็ตัดแต่งใบได้เนาะค่ะ
แต่ว่าช่วงที่เฮาสิตัดแต่งใบนี่เฮาตัดแต่งแต่ตอนแรกๆพอหลังจากนั้นแล้วพอเพิ่นเริ่มมีหน่วยเฮาก็ปล่อยเลยเฮาบ่ได้มาเฮ็ดหยังก็แค่มาเบิ่งน้ำเพิ่น
แมนค่ะ
อาทิตย์ทุกอาทิตย์เนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่น หน่วยหลายแห้ง เพิ่นก็สิกินน้ำปุ๋ย เนาะมันบ่คือตอนที่เฮาลงปลูกใหม่ๆเนาะน้องเฟิร์น
แมน
ตอนที่เฮาลงปลูกใหม่ๆก็คือ1เดือนเฮาน้ำเพิ่นถึงลดนะคะพอเพิ่นมีลูกมีหน่วยแล้วเฮาจะคอย
ใช่
ช่วงนั้นแหละเฮาสิได้มาเติมน้ำ1อาทิตย์มาดูเขาอีกทีเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราได้เก็บลูกทุกวันนี่ เห็นบ่คะตัวนี้เฮาก็สิเก็บเลยเด้นี่เห็นบ่คะ
ใหญ่มาก
หน่วยเพิ่นงามเนี่ย ขนาดฮอดสิฮอดอายุเพิ่นแล้วนะคะเพิ่นก็ยัง มีหน่วยให้เก็บอยู่อันนี้นะเห็นบ่ใบเพิ่นมันบังอ่ะนะ เลยแนมบ่เห็นลางเทื่อเฮาเก็บไปแล้วมาเก็บอีกยามมื้อแลงก็มีเด้
แมนเพราะว่า เราอาจจะมองบ่เห็นเนาะ
แม่นี่น้องเฟิร์นเพิ่นบ่งอละของอยู่นี่
นี่แค่แถวเดียวนะยังไม่หมดเลย
หมดยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกแถวหนึ่ง
ไป
สองแถวเบิ่งรอบนี้เราสิได้
กี่กิโล
ฮอด 10โลบ่ นี่ค่ะ เห็นบ่ อุ้ย ดกเบิ่ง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 น้องเฟิร์น
ปาด
นี่4หน่วยโอ้ยบ่แม่น4 หน่วยแล้วพี่
โอ้ ข้างบน
อุ้ยหลายแฮง
ดูดิ
เบิ่งเบิ่ง เนี่ยเห็นบ่ค่ะเป็นเครือ
โอ้ยแบบดกมาก
เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิเอาไว้อีก 10 มื้อเฮาก็สิได้เก็บอยู่เด้
แม่นค่ะ
แต่ว่ามันก็สิถามว่าหลายบ่มันก็สิบ่หลายคือเก่าเนาะอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยมาอีกเบิ่งต้นหนึงนี่น้องเฟิร์น
ปาดอันนี้ใหญ่ล่ะ
พี่ เบิ่ง แม่นหมู่บ้านเฮาก็เก็บเด้
ใช่
หมู่บ้านนี่เฮาเก็บได้7 โล
ข้างล่างก็มี
แม่นอุ้ยต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย
ดกมากนี่นี่นี่กำลังจอดอกจอหน่วย
นี่ จอหน่วย
อุ๊ย
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่การดูแลเฮาเหมือนกันเนาะน้องเฟิร์น
ใช่ แม่นจ้ะ
ถ้าเกิดว่า เฮาเติมน้ำเติมปุ๋ยเพิ่น คือไปกระทบรากเพิ่นมันก็สิอยู่บ่ได้โดนนะคะเนาะ
แม่นเพราะรากแตงกวาอ่อนแอ
แม่นค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยเบิ่งนี่เบิ่งมึงมีแต่ต้นไอ้แบบโดกแห้งอ่ะเบิ่งดูต้นน้อยๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
เออเดี๋ยว
สุดยอดเลย
เอากระตามาใส่
เก็บเลยพี่น้องเฟิร์น
พายก่อนเริ่มหนักแล้ว เยอะแล้ว
พนักงานเก็บแตงกวานะคะ
ดกมาก
เห็นบักหน่วยเอ้ยเห็นหน่วยบักแตงบ่ได้อยากเก็บเพิ่นว่าเก็บแล้วมันมันเนาะ
ใช่มันเก็บแบบ มันเยอะอ่ะเออ
มันดก นี่เด้อค่ะผู้ใด เนาะ อยากทำตามคือเฮาก็สามารถทำตามได้เด้อค่ะนี่ปลูกแบบโล่งๆกลางแจ้งแบบนี้เด้อค่ะ ถ้าเมื่ออันตัวนี้ก็คือที่เฮาถ่ายให้เบิ่งนี่คือ ฝนตกเนาะอาทิตย์หนึ่งเกือบทุกมื้อเนาะน้องเฟิร์น
แม่นจ้ะ
แต่ว่าช่วงเช้าเฮาก็สิมา เบิ่งน้ำเพิ่นก่อนว่ามันเข้าบ่เนาะค่ะถามว่ามันเข้าบ่มันก็เข้านะคะแต่มันก็สิเข้าบ่หลายเพราะว่าใบเพิ่นมันบังแน่เนาะเพราะว่าเบิ่งที่สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องใบเพิ่นมันหลายแฮงแล้วที่สำคัญเฮาปลูกในถ้วยปลูกตัวนี้
ใช่
มันเป็นหูน้อยนะคะน้ำมันเลยสิเข้าบ่หลายปานใด มันก็สิอยู่ได้โดนแน่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนในกระถาง ถ้าเฮาปลูกในกระถางใหญ่ๆสามารถปลูกได้แต่ว่าเฮาต้องมี ผ้ายางคลุมแบบนั้นเด้อค่ะคือโรงเรือนในบะเขือเทศเฮา ถ้าหน้าฝนนะ แต่ว่าถ้ามันหมดฝนแล้วเฮาก็เอาออกเลยค่ะให้เพิ่นได้รับแสงเต็มที่เลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเฮาสิเก็บให้หมดเด้อค่ะเนาะ ปลูก2 แถวนี่ก็คุ้มนะคะปลูกกินเหลือกินก็ขายเนาะค่ะเนาะถ้าพี่น้องสนใจก็ทำตามได้เด้อค่ะเด้อ